Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมาผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมที่สนับสนุนช่องเราในเดือนนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับผมนะ กลับมากันอีกแล้วครับ วันนี้หลังจากที่เราทำรอย่อนรอย่อนรอย่อนคังเงโลคังเงโลคังเงโลมานะครับนะถึงอย่างละ 3 คลิปเป็น 6 คลิปไปแล้วสำหรับ Deck Profile ตั้งแต่ภาค V ขึ้นมานะครับวันนี้เราได้ทำ clan ที่เป็น clan ของ Original Vanguard จริงๆเนาะไม่ใช่แบบโคนันที่มันไม่ใช่ Original ของ Vanguard จริงๆนะครับ clan อื่นกันบ้างแล้วเพราะว่า BT01 มันออกแล้วครับ VBT01 ออกกันแล้วนั่นเอง วันนี้ขอเริ่มที่ clan หนึ่งครับผมที่เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งในตำนานครับ clan มือหนานะครับผมในตั้งแต่ยุคแรกมาเลยนะครับนะนั่นคือ clan นะครับนักทำนายเรา Oracle Think Tank นั่นเองนะครับผมหรือเราเรียกกันว่า Oracle Think Tong นะครับนะโอเค ก่อนอื่นต้องบอกกันอย่างทุกคลิปว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกของการจัด deck การจัด deck ผมถนัดและก็เป็นการจัด deck ที่เรามานำเสนอว่าเราเล่นกันอย่างนี้นะ ใครไม่ชอบหรือว่าใครไม่โอเคกับตัวไหนสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะและใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ เราทำแค่ format V เท่านั้นนะครับนะ V Series format Standard เท่านั้นเราไม่ทำพรีเมียมนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม Oracle Think Tank ครับ เป็น clan หนึ่งที่ตอน CP ก็เรียกได้ว่าเกือบจะเล่นได้อยู่แล้วแหละนะครับ ใครที่มีชุด trigger set นะครับ มันก็ขายแค่ตัวเริ่มกับอีกนิดหน่อยๆ แต่ตอนนี้ถือว่าเล่นได้ตอนนั้นเราแบบเลยไม่อยากทำในส่วนของคลิปนะครับ เพราะว่ามันออกไม่ครบนั่นเอง ตัวเริ่มครับ จริงๆ ทั้งตัวเริ่มมันจะมีมา 2 แบบเป็นตัวกระต่ายที่มองพระจันทร์กับโวเซนเมกัสคือจะใส่ตัวเริ่มตัวไหนก็ได้ deck มันยังไม่มีผลกับตัวเริ่มนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบกันเลย มาถึงในส่วนของ trigger ครับ trigger ของ Oracle เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะถูก fix อารมณ์มันจะถูก fix เหมือนของตระกูลฟอสทั้งหลายนะครับ เพราะว่า trigger มันเหลือแค่ 3 แบบนะครับ แต่เราจะใส่ไปในส่วนของ cri นะครับผม 8 นะครับ แล้วก็ draw 4 heal 4นะครับหลายๆคนบอกพี่ทำไมไม่ใส่ดอ 6 ชิบหายแน่นอนครับ deck out แน่ๆนะครับ ทุกวันนี้ก็จะ deck out อยู่แล้วนะครับนะก็จะเป็นแบบกดดันดันทางด้าน cri ไปเยอะ แล้วมีตัวที่ใช้ skill ได้ดีกับ critical trigger ด้วยนั่นเองนะครับ เราเลยต้องจำเป็นต้องใส่ cri เยอะๆครับ นะโอเคอ่ะตามนี้เลยนะครับ มาที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งเริ่มกันที่ common นะครับ กับ นกแห่งความโชคดีครับ Black Bird นะครับผมก็ เทคไม่ต่างจากของเก่ามากเท่าไหร่นะครับ soul blast 2นะครับจั่ว1นะครับแล้วก็บวก 6,000 ก็เป็นตี 11 ได้ด้วยนั่นเองง่ายๆนะครับตัวต่อมาเป็นตัวลงมาเปิด top deck ครับผมนะว่าเลือกไว้บนหรือไว้ล่างครับนะ Oracle มีตัวหงาย dam ครับกับ Gemini นะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขนิดนึงคือเราต้องมี 3 dam หรือมากกว่านะครับ Gemini ถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับไม่สามารถใช้งานเร็วๆต้นเกมอะไรได้อย่างนี้นะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นตัวที่เอามา ride นะครับกับ ในมา ride ทับนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเทคมันค่อนข้างดีนะ เวลามันเป็น van นะครับ เมื่อถูก ride ทับมัน counter blast 1จั่วได้ แล้วก็มีในส่วนของ text มาอีกเทคหนึ่งก็คือถ้าเราเช็คได้เกรด2หรือสูงกว่าขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แบบเอาไปไว้ใต้ deck แล้วก็จั่วขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนผลเช็คได้นะได้ก็คือได้บอร์ดไปเหมือนเดิม แต่แค่ถ้าเราไม่อยากได้การ์ดใบนั้นนะเราสามารถเปลี่ยนมือได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเราเกรด1เนาะทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ย8 9 10 11 12 13 ใบนะครับนะโอเค ก็ไม่เยอะไม่น้อยครับ คือต้องบอกก่อนว่าการที่มี draw trigger ออกมานะครับ draw trigger ที่เป็น PG ออกมาเนี่ยทำให้พื้นที่เกรด1เนี่ยมันไม่ถูก fix นะครับ แล้วเราก็โยกย้ายไปใส่อย่างอื่นได้นะครับ เกรด2ครับ มาเริ่มกันเลย ตัว2 top ครับ2ใบนะครับ ตัว boost ตีนะครับ จั่วทิ้ง2 top นะครับนะ2ใบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ2 top ได้คือ van ต้องเป็นเกรด3ด้วยนะครับนะแล้วก็จะมีตัว Daughter นะครับขอเรียกว่าตัว Daughter แล้วกัน ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่บวกพลังได้ แล้วก็จะมีในเทคคล้ายๆคล้ายๆ resist มันจะโดน retire ไม่ได้นะครับนะในช่อง rear guard แล้วก็ช่อง guardian <coughs> เราก็ <coughs> ใส่ไว้ 4 ใบครับ สุดท้ายก็เป็นในส่วนของ Silent Tom นะครับ Silent Tom ก็จะใส่ไว้แค่ 3 ใบเท่านั้นนะครับ เกรด2เราจะหนักไปในส่วนของพวกตัวเปิดนิดนึงนะครับผมนะจริงๆเนี่ยใครจะใส่ทอม2ใบไปใส่พวกนี้ก็ได้ หรือว่าจะลดตัวนี้ไปใส่ก็ได้ แต่ว่าที่เราใส่ตัวนี้มาคือมันตัวช่วยตี Oracle ไม่ค่อยมีตัวช่วยตีนะครับหรือมันอาจจะแบบแอบเล่นยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค มาที่เกรด3ครับเกรด3ใส่เยอะนิดนึงนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ VR ครับ VR เราใส่ 3 ใบจริงๆ ใครจะใส่4ก็ได้นะ Imperial Daughter นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ควรเอามา ride เป็นเกรด3ตัวแรก มันควรจะ ride เป็นตัวที่2 up นะครับผม ตัวต่อมาครับตัวเก่งเลยครับผมกวางนะครับนะตัวนี้คือมันมี text ในช่อง rear ด้วย เป็นเกรด3ที่มี text ทั้งช่อง van และช่อง rear นะครับ แล้วก็มี Imaginary Gift Protect ด้วยนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือ CEO อามาเทราสึนะครับ แค่นั้นเองนะก็เกรด3เราก็ซัดไปทั้งหมด 9 ใบนะครับ ซึ่งเราก็ไปลดที่เกรด1ทิ้งนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปใส่เกรด3เยอะนิดนึง เพราะว่ามันมีตัวที่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าใครบอกว่าพี่กวางเยอะเกินไปหรือเปล่าผมใส่ใบเดียวก็พอ ก็ใส่ Daughter เต็มก็ได้ หรือว่าใครจะไปลดเกรด1อีกเพื่อใส่ Daughter 4หรือลดเกรด2ลดเกรดอื่นๆอีกก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความ <coughs> สมัครใจของแต่ละคนกันเลยว่าเฮ้ยชอบแบบไหนนะครับ นะแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนกันเลย โอเคอ่ะ มาดูวิธีการการเล่นของเจ้า deck นี้นิดนึงนะครับ วิธีการการเล่นเนี่ย ต้องบอกว่ามันเล่นไม่ยากครับ ใครที่เคยเล่น Oracle ตั้งแต่ภาคแรก ๆ อยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะคุ้นกันดีล่ะ ride ทับจั่วหนึ่งนะครับผมนะเวลา ride ถ้ามีตัวนี้อยู่มือ ride ไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมนะโอเค แล้วทีนี้เวลา ride ขึ้นเกรด2ครับ ปุ๊บอ่ะเป็นไปได้ก็ ride ตัวนี้นะครับผมพอ ride ทับปุ๊บ counter blast 1จั่วได้อีก1ใบครับนี่เติมมือรัวๆเลยนะครับ ทีเนี้ย เราสามารถลงเจ้าพวกตัวเนี่ยมันจะมีเกรด1เกรด2ที่เราเช็คมือเนี่ยลงมาได้นะผมแล้วก็เปิด top deck เพื่อเช็คว่าจะเอาไว้บนหรือไว้ล่างได้แต่คือถ้ายังไม่รีบลงตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับในช่วงเกรด2อ่ะคือเป็นช่วงที่ Oracle ยังไม่รีบเท่าไหร่ก็ตีอย่างเงี้ย pure ๆไปเลยก็ได้ตัวมันเองถ้าบนมือเรามี4ใบหรือมากกว่ามันก็ตีขึ้นบวกอีก 6,000 ตีเป็น 15,000 ได้สบายๆเหมือนกันนะครับหรือว่าแบบว่าเฮ้ยแบบ มีตัวที่แบบเติมมือหน่อยเอาเติมมือด้วยจะลงลักเบิร์ดเพื่อ soul blast 2นะครับแล้วก็จั่ว1ก็ได้เพราะตอนนี้ soul เราครบพอดีนะครับใน turn นี้ก็จะได้จั่ว2ใบด้วยอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะโอเคอ่ะเราขอกรณีที่แบบลงลักเบิร์ดไปปุ๊บ soul blast 2จั่ว1ด้วยโอเคจบนะแล้วจะตี van อะไรไปก็ว่ากันไปครับมันจะบวกอีก 6,000 ไปด้วยนะถ้าสมมุติเราทำอย่างนี้นะครับมันจะตี 27,000 ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับวันนี้ 15,000 นี้อีก 11,000 นะครับเป็น 27,000 พอดีโอเค26,000 ขออภัยไม่ใช่ 27,000 ต่อมาครับผมพอขึ้นเกรด3เนี่ยตัวที่เรา recommend ในการ ride จริงๆนะครับก็คือในส่วนของ CEO อามาเทราสึครับผมอ่ะพอเรา ride นะครับ recommend ว่าเป็น CEO อามาเทราสึเนาะแล้วก็เราลืมพูดไปขออภัยด้วยนะครับคือเดี๋ยวก็มีน้องๆมาถามว่า พี่ครับ Imaginary Gift ใส่กี่ใบครับก็คือเราอย่างบอกอย่างทุกคลิปนะครับผมนะ Imaginary Gift นะครับด้วยไอ clan นี้มันเป็น Protect Gift มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับเราไม่สามารถเอา Force มาใส่ได้นะเราต้องใส่ตามที่เป็น gift ของมันนะครับก็คือเนี่ยเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับเราใส่ไว้ทั้งหมด8ใบอย่างต่ำนะครับผม8ใบอย่างต่ำนะครับนะขอย้ำอีกที8ใบอย่างต่ำซึ่งเวลาเรา ride เกรด3ลงมาถ้าเป็น force จะไปแปะที่ช่อง rear ถูกปะแต่อันเนี้ยมันจะวางไว้อย่างเงี้ยนะครับนะจริง gift มันก็จะวางไว้อารมณ์เหมือน G zone นิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบ การ์ด1ใบใบนี้มาถือไว้บนมือครับนะการ์ดใบนี้จะมีสถานะเหมือน PG นะครับผมก็คือเวลา เราโดนตีอย่างเงี้ยสามารถปาไปป้องกันอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งก็กลายเป็น PG เลยแล้วก็พอใช้เสร็จมันก็จะดีดกลับเข้ามาแล้วก็อันนี้เป็นกรณีแถมขอพูดถึงอันนี้นิดนึงนะครับสมมุติว่าเรามีมันอะคือเทียบเท่ากับการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บนมือนะครับถ้าเกิดเรามี text ของ rear guard หรือ vanguard บอกว่าให้นำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul ถ้าเราเอาการ์ดอย่างเงี้ยไปเสียบนะครับมันจะถือว่าเข้าสู่ soul เหมือนกันแต่ว่าการ์ดมันจะไม่กลายเป็น soul นะมันจะดีดกลับไปเลยนะครับผมนะ หรือว่าให้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเราก็สามารถทิ้งได้นะครับแต่ทิ้งปุ๊บเราก็มันก็จะดีดกลับไปเช่นกันนะครับผมซึ่งเวลาใช้เสร็จแล้วถ้ามันไม่อยู่บนมือไม่อยู่ในช่อง guardian มันจะดีดกลับเข้าไปในช่องของมันนะครับโอเคอ่ะนะครับแล้ววิธีอามาเทสึครับเอา protect หนึ่งใบขึ้นมือโอเคทีนี้ ในส่วนของตรงเนี้ย <coughs> ต้องบอกว่า อามาเทราสึค่อนข้างทำได้หลายอย่างใครจะเรียง skill แบบไหนก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าบางคนแบบอยาก make sure ว่าใบต่อไปคือใบที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือเปล่านะครับอาจจะใใช้เทคเป็นในส่วนของตรงนี้ อาจจะลงเกรด2ใบนี้ก่อน ปึ๊บ เพื่อเปิด top deck นะครับ สมมุติว่า top deck นั้นเป็น unit ที่เฮ้ย ใบนี้เจ๋งต่อ combo ได้นะครับนะเราก็เอาไว้ top deck ที่เดิมนะครับผมแต่เดี๋ยวอาจจะยังไม่ใช่ trigger ก็ได้นะครับนะอาจจะแบบเฮ้ยใบนี้ดีต่อ combo ได้ไว้ top deck ที่เดิม ถามว่าทำไมเราถึงทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> เราสามารถใช้ text ของอามาเทสึ counter blast 1ครับหยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมือมาได้ พอหยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมือมาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วอามาเทสึจะมีเทคต่อว่า ให้เปิดการ์ด top deck ก็คือไอใบที่เราเปิดดูของเนี่ยมันจะถูกเอาขึ้นมือมาแล้วก็เปิดใบใหม่ แล้วก็ดูว่าเลือกจะไว้บนหรือไว้ล่างแค่นั้นเองแต่ถ้าสมมติว่าเปิดมาปุ๊บ มันเป็น trigger อยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะใน turn นี้เราอาจจะตีไปเลยก็ได้ และทุกครั้งที่การเปิดถ้ามีอามาเทสึไม่ว่าจะอยู่ช่อง van ช่อง rear ก็ตามนะครับมันจะบวก 5,000 อย่างเช่นเราใช้เทคแบบเมื่อกี้ที่เราบอกคือลงมาปุ๊บเอาตัวนี้เปิดก่อนอามาเทสึจะบวก 5,000 แล้วก็ใช้ text อามาเทสึ counter blast 1จั่ว1แล้วก็เปิด2 top deck ไว้บนหรือไว้ล่างอามาเทสึเองก็จะบวกอีก 5,000 นะครับตอนนี้สมมุติเราเปิดไป2ครั้งอามาเทสึบวก 10,000 ไปแล้วนะครับแต่ถ้ามีตัวเปิดมากกว่านี้อามาเทสึก็จะทำได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับผมนะทีนี้ก็ตีไปออราเคิลจะมีแค่นี้ครับก็ตีครับตี van ตี rear ตีอะไรว่าไปนะครับผมนะคือตีเสร็จปุ๊บ ก็จบ turn นะครับนะ ในการเล่น Oracle อะครับถ้า Daughter ยังไม่ขึ้น หรือว่าฝั่งตรงข้าม dam ยังไม่พุ่งเกินสัก2 dam 3 dam อย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่ค่อยแนะนำให้ ride เป็น Daughter นะครับนั้นถ้าบนมือมีตัวเลือกระหว่าง Daughter กับอามาเทสึนะครับให้เรา ride ใหม่เป็นอามาเทสึไปเรื่อยๆก็ได้ เพื่อเหตุผลในการ spam gift ครับขึ้นมือมาถือเอาไว้ก่อนนะครับผมนะถือ gift ไว้ในระดับหนึ่งถือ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 ไว้นะครับ แล้วก็เล่นอะไรต่างๆ นานาได้นั่นเองอ่ะทีนี้ เรามาพูดถึงในการใช้ VR กันหน่อยครับผม วิธีการใช้ VR ครับ เวลา ride ลงมาปุ๊บ เราก็จะเอา gift หนึ่งใบขึ้นมือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เทคครับของ Imperial Daughter นะครับ ลงมา Counter Blast 1ครับ ดูการ์ด2ใบจาก top deck นะครับผมนะหยิบการ์ดขึ้นมา2ใบนะครับผมอ่ะสมมุติเราหยิบขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะปุ๊บ ดูการ์ด2ใบ top deck นะครับ หยิบขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เอา1ใบครับผมขึ้นมือเราเลือกเจมินี่ขึ้นมือ เอา1ใบนะครับผมเข้า soul หรือว่าไว้ ใน top deck นะครับ แบบเฮ้ยใบนี้เข้า soul ไปเลยละกันอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเติม soul อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับผมนะเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะเติม soul เสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็ถ้า มันเกิดว่ามัน ride ทับเกรด3นะครับ มันจะบวก 15,000บวก1 cri ไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ใน turn นี้เราอาจจะลงในส่วนของ Silent Tom นะครับลงมาก็ได้ แล้วก็ Counter Blast 1นะครับ เพื่อให้ Silent Tom บวก 6,000 นะครับ Silent Tom เนี่ยก็จะมีในส่วนของเทคที่บอกว่า คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด normal unit มาการ์ดได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็น ไอ้ gift เนี่ยสมมติเราไปเจอ Oracle ด้วยกัน คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit มากาดได้ normal unit มันคือการ์ดไอ้ขอบเหลืองๆไอ้ขอบดำๆเนี่ยมันคือ normal unit นะครับผมนะ ถ้าเป็น trigger มันจะเป็นขอบเหลืองๆนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายครับImaginary Gift มันไม่ได้เป็นทั้ง normal unit และไม่ได้เป็นทั้ง trigger นะครับ อันนี้อยากให้เข้าใจไว้ก่อนนะเพื่อจะได้รู้ว่า Silent Tom มันจะมีผลแค่ไอ้การ์ดขอบดำๆแค่นั้นเองนะครับนะโอเค อาจจะลง Silent Tom มา Counter Blast 1ให้มันก็ได้นะครับ เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย การ์ดได้ลำบากขึ้นนิดนึงนะครับนะแล้วก็ มันจะเป็น 15 นะครับ อาจจะมีการต่อ boost จากตัวอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้ครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ขอส่อง top หน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้า soul ไปส่องปุ๊บนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ boost มันจะขึ้นเป็น 23 พอดี เวลาเอาเล่นอ่ะพยายามหาตัว 8,000 มาต่อ boost ให้ Silent Tom เพราะว่ามันจะตีขึ้น 23,000 มันจะตีทะลุ force นะครับ clan ที่เป็น force ได้ ใครที่สังเกตจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยพวกเกรด3ของ Oracle อย่างเงี้ยมันจะยืนแค่ 12,000นะ มันจะไม่เหมือนพวกคังเอโร่นอ คังเอโร่ Royal Paladin ที่เป็น force ที่มันจะยืน 13,000เพราะต้องบอกก่อนว่าหลังจากเนี้ยไอ clan ที่เป็น force อะ base stat มันจะสูงมากคือเกรด2ยืนหมื่นเกรด3ยืน13,000แต่พอเป็น Oracle หรือว่าเป็น clan ที่เป็น Accel หรือว่า Protect เนี่ยมันจะเป็นแบบลดลงมาเกรด2ก็ยืนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับแล้วก็เกรด3จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 เท่านั้นนะครับซึ่งเราสามารถใช้ดูตรงนี้ได้ครับผมมันจะอันนี้จะตีขึ้น 2-3 แล้วโอเคสบายปือแล้วนะครับนะแล้วถ้าสมมุติเรามีอีกเราก็สามารถ call ลงไปข้างๆได้ครับผมนะแล้วก็ตีไอเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าข้างเนี้ยมันจะเป็นแค่ 17 นะครับผมมันจะเป็นแค่ 17 นะซึ่งมันไม่คาบนะครับถ้าแบบเฮ้ยมันไม่คาบเส้นทำยังไงดี Imperial Lauter มี text ครับ Active เป็น one per turn Soul Blast 1ครับชี้ unit ไหนก็ได้1ตัวบวก 6,000 เราชี้ให้มันบวก 6,000 ไปก็ได้ครับมันจะขึ้น 23 เช่นกันนะครับผมโอเค ก็ ประมาณนี้นะครับนะจริงๆอ่ะถ้าเรามีจิมินี่อย่างเงี้ยลงจิมินี่ไปนะครับเอามีจิมินี่เข้า soul ปุ๊บหงาย dam คืนก็ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้เราก็อธิบายลืมอธิบายไปนิดหนึ่งนะครับผมโอเค อ่ะ ต่อมาครับผมก็สามารถตีในรูปแบบนี้ไปได้เลยนะครับตีโป้งป้างโป้งป้างอะไรไปว่ากันไปนะครับผมนะโอเคใน turn ต่อไปครับอันนี้สมมุติว่าใน turn นี้อ่ะเรามีการ์ดใน soul ที่เป็นเกรด3อย่างน้อย2ใบแล้วจริงๆก็แค่ ride ขึ้นมาประมาณนี้นะครับเอาเกรด3เป็น Imperial ก็ได้นะครับผมนะใน turn นี้ถ้า full combo แบบดุจริงๆถ้า full combo แบบดุๆเลยนะครับผมก็คือในการที่ใน turn นี้ มันจะต้องเวอร์นิดนึงนะขออภัยถ้าสมมติว่าเฮ้ยแบบพี่มันจะเกินไปหรือเปล่า เรามีตัว ride ใหม่ที่เป็น Imperial Lauter นะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันจะเป็นการ ride ครั้งที่3ก็ได้นะครับเราไม่ต้องแบบ ride นี่เรา ride แบบให้ดูแบบเกินๆมานิดนึงแล้วก็มีกวางอยู่บนมือ1ใบครับแล้วก็ มี Silent Tom อีกใบหนึ่งครับอยู่บนมือนะครับผมนะซึ่ง ดุแน่นอนแถวหลังไม่ต้องห่วงครับ อะไรวางไว้ช่างมันนะครับ อันดับแรกครับผมในการใช้งานนะครับนะ เราต้องมี Counter Blast ใน turn นี้อย่างน้อยๆ1ใบก่อน เพื่อให้ Imperial Router นะครับ ride ลงมา ride ลงมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะใช้ text เหมือนเดิมครับ Counter Blast 1เปิด 2 เอาใบหนึ่งขึ้นมือ เอาใบหนึ่งไปโปะ top deck หรือเข้า soul ให้เอาใบนั้นเข้า soul ไปเลยก็ได้ครับนะถ้าใบนั้นไม่ใช่ trigger แต่ถ้าใบนั้นเป็น trigger และเป็น critical trigger เอาไปโปะ top deck เหมือนเดิมนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วถ้าสมมติว่า dam เราหมดแล้ว เรามีจิมินี่เอาจิมินี่เข้า soul ไปครับจิมินี่เข้า soul ไปเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ dam คืนมานะครับ ลง Silent Tom ครับ Counter Blast 1นะครับบวก 6,000 อันนี้ก็อย่างที่บอกมันจะขึ้นคู่ 2-3 แน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับลงกวางทีนี้การใช้กวางเนี่ยนะครับอยากให้โฟกัสที่การใช้กวางเนี่ยนิดนึง น้องๆหลายคนอาจจะงงนะครับกับการใช้กวาง กวางเนี่ยมันมี text active นะครับผม once per turn soul blast 2การ์ดที่เป็นเกรด3นะครับ soul blast 2การ์ดที่เป็นเกรด3 2ใบนะครับผมนะทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบครับ ดูการ์ด7ใบบนสุดแสดงการ์ด critical 2ใบนะครับผมนะแล้วก็ นำการ์ดที่เหลือเนี่ยไปสับแล้วก็เรียงไว้ใต้กอง ก็คือเอาง่ายๆครับ ขออนุญาตทำ deck นิดนึงนะ จะได้เห็นภาพ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ สลับที่นิดนึง สมมุติว่านี่เป็นกองการ์ดของเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บดูใช้ skill ครับ Soul Blast 2 Soul Blast เกรด3 2ใบปุ๊บปุ๊บเกรด3 2ใบทิ้งครับ เสร็จปุ๊บนะครับ Soul Blast เกรด3 2ใบทิ้งทิ้งมือ1ครับเราจะทิ้งอีการ์ด protect นี่ก็ได้นะครับทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันก็บินกลับเข้าไปเองนะครับผมสมมติว่าไม่รู้จะทิ้งอะไรบนมือนะครับนะแล้วก็เปิดการ์ด7ใบบนสุดครับ1 2 3 4 5 6 7สมมติ7ใบพอดีเปิดมาปุ๊บ นะครับเป็นอย่างนี้ให้เลือกที่ critical trigger 2ใบมี critical ทั้งหมด3ใบให้เลือกมา2ใบนะครับวางไว้แสดงให้เขาดู critical 2ใบที่เหลือนำไปเนี่ยไปสับนะนำ5ใบที่เหลือเนี่ยไปสับ แล้วก็ยกกองการ์ดเราขึ้นมานะครับนะสมมุติว่ากองการ์ดเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะขออนุญาตสมมุตินี่กองการ์ดเรายังอยู่อย่างนี้นะให้ยกกองการ์ดขึ้นมาสับอันนี้เสร็จเอาไปเรียงไว้ใต้กองนะครับผมนะเอาไปเรียงไว้ใต้กองนี้ปุ๊บแล้วก็เอาอี critical 2ใบเนี่ยไปโปะไว้ top deck ครับนั่นเองแค่นั้นเองแต่ถ้าเปิดมาแล้วเจอ critical ใบเดียวก็เจอใบเดียวนะก็หยิบใบเดียวแต่ถ้าไม่เจอเลยก็เอาทั้ง7ใบนั่นนะกลับไปยัดสับแค่7ใบแล้วก็ไปยัดไว้ใต้ deck นะครับ rear guard ของทุกตัวไอ้ unit ของตัวบวกหมื่นหมดครับอันนี้มันคือจะ full combo ตรงนี้คือทุกตัวมันจะบวกหมื่นหมดนะครับผมนะ skill จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Imperial Router ลงมา มันจะได้เทค 15,000อยู่แล้วนะครับบวก 15,000บวก2 cri Silent Tom มาข้างนี้ตีเป็น 23,000อยู่แล้วนะครับเพราะมัน counter blast 1บวก 6,000 ไปข้างนี้เราลองคำนวณกันดูว่ามันเท่าไหร่นะครับอันนี้ตีเป็น 20,000 20,000พอดีนะครับอาจจะไม่คาบเส้นถ้า soul เหลือครับใช้ text Empyrean ครับ soul blast 1ชี้ครับบวก 6,000 ไปเลยนะครับผมนะหรือว่าคำนวณจากพลัง van ก่อนก็ได้นะพลัง van บวกไป 15,000 ใช่ไหมบวก 15,000 ไปปุ๊บมันจะตีเป็น 27,000 27,000 บวกไป 5,000 นะครับ 27,000 บวก 5,000 เป็น 32,000 ไม่อาจจะแบบไม่คาบเส้นกลัวฟอสมาก็สามารถชี้ให้มันไปได้และทุกตัวจะบวกตัวละหมื่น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 หมดนะครับผมนะโอเคขออนุญาตชี้เป็นข้างนี้ละกันมันจะได้ดูแบบกระจายพลังนะครับก็เท่ากับว่าข้างนี้มันจะโจมตีที่ 26,000 บวก 20,000 เป็น 46,000 นะครับ Silent Tom เองจะตีทั้งหมด 43,000 นะครับผม Silent Tom ก็ตี 43,000 ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนของตัว Vanguard เองนะครับจะตีที่2732 32 เป็น 52,000 2 คินะครับนี่ค่อนข้างจะ full combo มาแล้วนะครับผมนะแล้วก็เราเช็คออกมาถ้าเจอคี2ใบยังไงเราก็จะมี Critical Trigger อีก2ใบรองรับแน่ๆครับนะก็ถือว่าเป็นท่าปิดท่าหนึ่งที่แรงมากๆของ Oracle ครับผมนะซึ่งท่านี้ถามว่าเฮ้ยพี่มันดูเวอร์ไปเปล่ามันใช้ได้จริงเปล่าคือที่มันจะเหตุผลใช้ไม่จริงคือ1แหละ Silent Tom มันไม่มีนะครับผมนะ2ก็คือtrigger ใน deck หมด นะครับแต่ว่ายังไงก็เป็นท่าปิดที่แรงเพราะมันบวกทุกตัวอารมณ์เกือบจะเป็น Soul Save แล้วนะ Soul Save เนี่ยบวกตัวละ 15,000 6ตัวนี้คือบวกตัวละหมื่นนะครับแล้วก็ตัวมันเอง อยู่ rear ก็ได้ Soul Save ต้องอยู่ van นะครับ Soul Save ต้องอยู่ van เท่านั้นและ Soul Save ไม่มีคีอันนี้มีคีจาก Imperial Laughter มาอีกแล้วก็ถ้ามีคีอยู่ในกองมันก็จัดเรียงคีให้เราได้อีกนะครับผมซึ่งค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งเลยครับผมสำหรับเทคนี้นะต้องบอกก่อนว่าเป็นท่าใหญ่ท่าหนึ่งของ Oracle ครับที่เราเห็นนานๆจะได้เห็น Oracle มีท่าใหญ่ที่เก่งๆ มากๆสักทีนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะคลิปใหม่ของเรามาอย่างนี้ได้ดูกันทันทีครับผมนะแล้วก็ ฝากนะครับผมใครอยากสนับสนุนช่องเราในการทำคลิปสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะลิงก์ใน description ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ฝากร้าน TRAP Shop ครับลิงก์ใน description ข้างล่างเหมือนกันมีสินค้าภาค V มาจำหน่ายเหมือนกันนะครับผมตอนนี้น่าจะเปิด pre-order ในส่วนของ EB 1 EB 2กันแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนะแล้วก็ฝากแฟนเพจครับ VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปต่างๆของเราครับผมสวัสดีครับ